มา มานี่ โอเค 5 รอบพอ จบ ตรงไหนครับ ต้อง ออกหมัดด้วยไปสุดนู่นเลย ไม่ใช่ เอา ออกด้านข้างดิ เออ เออ ถูกต้อง เออ ไป ไป เฮ้ย ให้ตรงดิ ไม่ ให้หมัดนะตรงไปด้านหน้า ให้ตรงไปด้านหน้า อีกหมัดนึง อีกข้างนึง เออ เออ ไป เอาไป เออ ดีมาก ดีมาก ตรง ตรง ตรงไปข้างหน้า หมัดซ้ายตรงไปข้างหน้า เออ โอเค มา มา อันนี้ สลับขา ซอย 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 หันข้าง ไป เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง ดีมาก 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 โอเค ยกที่หนึ่ง เอาทำไมไม่เริ่มจากตรงนู้นล่ะ
ทางนี้ไม่ได้
ได้ ทางไหนก็ได้ เร็วๆ เริ่ม ออกหมัด ผิด เออ ดี มา ออกให้ตรงมาทางนี้ดิ มาด้าน เออ เออ ดีมาก เออ ดีมา ขยับมาเรื่อย ขยับมาข้างหน้า ขยับมาข้างหน้า เออ เออ ดี มือป้องกันคาง มือป้องกันคาง เออ ดี ขยับมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เออ ขยับมา ดีมาก ดีมากครับ นี่แหละ ดีมาก เราใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือไม้ของคุณตานะครับ ฮึบ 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 มืออย่าตก เอาไป สลับขา สลับขาตรงนู้น เร็ว วิ่งเร็ว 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 ไม่ช้า ไม่ช้า เอา เร็ว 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 อย่าเอียง อย่าเอียง ตัว เอาดิ ยกที่สาม เต็มตัว เอา ฮึบ มือจะตกแน่ ผิดอีกแล้ว เออ มือจะตก เออ ปิดคาง ดีมาก ดี ต่อมา มือ มือ ดี มา มา ดี ใช้ขากลางทำงาน ใช้ขา ที่อยู่บนท่อนไม้ทำงาน ดันตัวขึ้นดี ออกพร้อมกับกระโดดลงพอดีไงพิษ เอาไหม น่ะ เร็ว มา เร็ว ดีเร็ว มา เร็ว ออกมาตรงๆออกมาตรงๆมืออย่าตก ไปเร็ววิ่งไปเร็ว เร็ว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  ทำเวลาทำเวลา หันหน้ามาตรงนี้ดีมากดีมากดีมากโอเค เหนื่อยไหม เฮ้ยไม่เหนื่อยหรอก เยี่ยม ดี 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 ยืนดีๆนะยืนดีๆนะ ออกตรงๆออกตรงปิดข้าง ไม่ต้องรีบมากไม่ต้องรีบมาก มา ตรงนี้สปินมาสปิน หันข้างมา ปึ๊บไป เร็ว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 ยกเข่าสูงยกเข่าสูง โอ้โหมือสับเร็วมากครับแต่ขาไม่ไป <laughs> เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไปไป ออกมัดมือแนบข้างมือแนบข้าง มือแนบข้าง มือแนบข้าง ตามมองตรงไปตรง โอเคไป สลับขา ดีมากดีมาก ไปไปไปดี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  เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อย
เสร็จสิ้นการฝึกซ้อมแล้วครับ
ใจละ
เก็บของครับ
แล้วไม้ล่ะ
เดี๋ยวให้เจมบอลแบกเก็บไว้ในโรงนะครับ เดี๋ยวป้าเก็บเอง ลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องบับบีม
บีม5127นะครับ
5127นะครับ
แล้วนี่ตอนนี้ หนึ่งสองเอง
ถ่ายแบบลงหมดไม่สนแม่ใครนะครับ เอาเร็ว
ไม่ สนคุณตาคุณพ่อคุณปู่คุณย่า ย่าย่าย่า ย่าพระเจ้าใครนะครับ
โอเค bye bye
นะครับ
อย่าฟังเด็กแพร่มเยอะนะครับ bye bye